อันนี้เป็นวัดเดิมของท่านนะจ๊ะ วัดเดิมของหลวงปู่ศิลาจ้ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในจ้ะ นี่ ไปเบิ่งไก่จ้ะ ดูไก่น้อย เยอะแยะ นี่ อุดมสมบูรณ์มากจ้ะ ที่นี่ เป็นป่า ดูไก่ดูนี่ มาดูไก่ นู่นนู่นไก่ เพิ่นก็สิเลี้ยงไก่จ้ะ เย็นเย็นเลยจ้ะ อยู่ที่นี่เย็นมากๆนะคะ อันนี้เป็นวัดเดิมของท่านจ้ะ หลวงปู่ศิลานะคะ ดูกระรอก ดูกระรอก
กระรอก กระรอกมีสองตัว
จ้า
ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
จ้า ดูกระรอกจ้ะ
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงตุ๊กแก
นั่นกระรอกจ้ะ
ใช่น้อยนั่นตรงนั้นด้วย
ไหน ทำไมไม่หลบทางเพื่อนล่ะ
หลบ
กระรอกขาวจ้ะ โน
กระรอกอี่กตัวหนึ่งก็สีขาว
น ดูกระรอกขาวจ้ะ อยู่ที่วัดเดิมของท่านนะจ๊ะ วัดหลวงปู่ศิลา ไหน ไหนตัวไหน
เมื่อกี้หนูเห็นมันอยู่ตรงนั้น
สีอะไร
มันไปแล้วเป็นสีขาวดำ
เหรอ
เมื่อกี้เห็น
เราเดินไปดูข้างในจ้ะ
มันไปแล้วเป็นสีขาวดำนั่นไง
ไหน เราจะเดินไปข้างในนะจ๊ะ
เจ้าน้อยยูนิคสงสัยว่าเขาใส่แก๊สเข้าไปหรือว่าเขาใส่ลมเข้าไป
เดินไป วัดเดิม วัดเดิมของท่านจ้ะ อันนี้เป็นวัดเดิม ไปดูไก่ อยู่ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆจ้ะ ไก่โน่น
ลูกกบ
ไก่แก่ว่าซั่น
ลูก ขยะขยะ ลูก
นี่เป็นวัดเดิมนะคะ วัดบ้านแกเปะ ไก่แก้อยู่ที่นี่เยอะมากๆ พวงมาลัย สองพวงจ้ะ แม่ย่าปทุมมา นี่ก็จะเป็นแม่ย่าปทุมมาค่ะ อยู่วัดเดิมของท่านนะคะ สาธุเอาเด้อจ้ะนี่เป็นแม่ย่าปทุมมาค่ะ อยู่วัดเดิมของท่านเดี๋ยวเราจะไปดูไปไหว้พระ อยู่ตรงจุดนู้น พรุ่งนี้ เป็นวันโชค
เต่าอ๋อ
นี่ไง
มีเต่าเล็กด้วยนั่นไง
ของแท้เลย ไหน
เต่าเล็ก
เต่าใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เต่าใหญ่สองตัว
ใช่
เต่าเล็กหนึ่ง
ขึ้นมาหน่อยจ้า
ขึ้นมาทำไมไม่ขึ้นมาหรือว่าแช่น้ำ
นี่แหละจ้ะบริเวณที่เดิม บ้านเดิมของท่าน ไปไหว้พระก่อนไหว้ปู่ก่อน ผู้คนก็มาหลายด้วยจ้ะ
บ่มีอิหยังเป็นป่าบ่แม่นบ่
แม่นเพิ่นเลี้ยงไก่จ้ะ เลี้ยงไก่ วัดเก่าเพิ่นจ้ะวัดเดิมๆของเพิ่น เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระจ้ะขึ้นไปไหว้ข้างบน นี่ อันนี้จะเป็นวัดเดิมของท่านนะคะ ไปฝั่งไหน สาธุก่อน นั่น ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้ไม่ผ่านนะ นี่เลยจ้ะ ที่เดิมของท่านจ้ะ
มันไม่ติดเลยลูก ไม่กลัว
ทำไมใช้ใหญ่จัง
อืมเขาสร้างเลยลูก
2 4 5 6 7 8 9ทำไมมันจุดตรงไหนอีกล่ะ จุดตรงนี้ไม่มีไฟ ไหนวะ อ้า ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นแบบนี้ ติดน้อย ติดน้อย
ไม่ติดเลยลูก
โอ๊ย ไม่ติดอ่ะ
มันไม่ติดเลยลูก
มันไม่ติดเลย มันไม่ติดเลย
มันเปียก
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
มันไม่มี นี่ <laughs> เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
อ่ะ อ่า
มาแล้วจ้ะ นี่
สาม
นี่ ชัดๆเลยจ้ะ นี่อะไร
ว้าว
ด้านนี้ก็ได้ มันกลับกันจ้ะ กลับกันนี่ เด้อจ้ะ
ตาอยู่นี่ ย่าน้อยอยู่ตรงไหน
นี่ไง
เล่น เล่นไหน
อ้าว ก็เอามาใส่ไง
วันที่สี่ สี่ วันที่สอง
เอามาเอาอันนั้นมาเอามาทำดีๆ เอามายกมายกมาหมด อธิษฐานก่อนลูกเอาอธิษฐานกราบปู่ก่อน สาธุจ้ะ
ขอให้หนูถูกหวย
อันนี้มันจะโดนไฟนะเนี่ยไม่ได้นะมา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 นี่
อืม
ไฟไหน ไหนไฟ
เจีย
นี่ไงไฟ
เป็นยังไง
อ่ะ
โอ
ทำ
้ 500 เมตรเปลี่ยนใจแรกงวดที่สองก็สิเกิดขึ้นตาม
1471หนูเอาบ้าง
เอาหนูเอามาเอาไปลูก
ขอยก
เป็นเสี่ยง
ถ้าจริงขอ
ยกเอาลองยกสิ
วันทูที่ตก
<laughs>
ทำได้ไงเนี่ย แต่ก่อนยังมาแล้วยกไม่ขึ้นเลย
นี่แหละจ้ะไก่แจ้น้อย นะฮักนะฮักจ้ะ ไก่แก่อยู่วัดเดิมๆกันจ้ะ อันนี้คือวัดเดิมนะคะ น่ารักมากๆหลายๆจ้ะ เยอะมากๆโน่น แม่นเบิดจ้ะ เป็นไก่แก่จ้ะ ไก่แก่ตัวเล็กๆ ป่าอุดมสมบูรณ์มากๆจ้ะ ปลูกป่าแบบนี้ปลูกป่าแบบนี้แล้วก็เลี้ยงไก่แบบนี้ก็ดีนะคะ อันนี้อยู่วัดเดิมของหลวงปู่ศิลานะคะ วัดเดิมก็จะเป็น บรรยากาศ แบบนี้จะ เดินเข้าไปใกล้ๆดูไก่ งามงามจ้ะ เขาก็คงจะอยู่แบบมีความสุขอะจ้ะ ป่าไม้
ย่าน้อยอันนั้นเต่าจริงหรือเต่าปลอมมันนั้น มันที่อยู่ข้างบน
อยู่วัดเดิมของท่านนะคะนี่
ย่า
เมื่อกี้ก็ไปเสี่ยงโชคมาแล้วจ้ะ
ย่าน้อยได้หรือเปล่าอ้วน
นั่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ยยักษ์โอ้ยโอ้ย
เอาขึ้นเอาอึบ
เอา
อึบ อึบ <laughs> อึบ
โอ้ย
อึบ
ได้แล้วมันได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นแล้ว
เต่าใหญ่
มีเต่าอีกสองตัวที่ยังไม่ขึ้นเป็นตัวเล็ก
เดี๋ยวไปดูหลังเต่า ขึ้นมาขึ้นมามาตรงนี้
นี่มิกไปดูโหลดหลังเต่าดิ
ดูหลังเต่า
โอ้ มันมีลูกด้วยนะน่ะ มันมีลูกสองตัว
หลังเต่ามีอะไรหรือเปล่า
มีเลขไหม
ใหญ่แท้ๆ
อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยจะงับนะมันจะงับ
เต่าอะไรก็ไม่รู้
เราเอามือไปจับกระดองมันไม่ได้
ได้
ได้เหรอ
ลองจับสิ
จับมันไม่ได้แล้วเนี่ย จับหัวมันไม่ได้มันมีเงือก อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จับหัวเขาก็กัด อันนั้นบ่ออะไร ดู
น่าจะบ่อปลา บ่อปลานั่นไงปลา นั่นไงปลาต้มต้ม
เดี๋ยวไปดูสิ อันนี้เป็นปลา
เฮ้ยเยี่ยว น้องเยี่ยวด้วย ย่าว่าไหมโอ้กินอาหารแล้วกินอาหารกินอาหารแล้วอุ้ย
นั่นหนึ่งตัว กินกล้วย
กินกล้วยแล้ว โอ้อุ้ยมันก็ฉลาดอยู่ดิ มันฉลาดมากเลย มันกัด
นี่อีกหนึ่งตัว
ไม่เข้ามันก็ยังเอามือดึงอ่ะอัน เมื่อกี้ได้ยินเสียงเขากินตกตกเลย เอากินโชว์กล้องด้วยกินโชว์กล้อง เมื่อกี้เขากินโชว์กล้องเหรอ
ขึ้นมากินอาหารกินกล้วย อย่าโยนลงไป ตัวใหญ่ๆจ้ะเต่าใหญ่
ทำอะไร
กินกล้วย
ทำอะไร อาเจ๋ วะ อาเจ๋ ทำอะไรอ่ะ โอ้โอ้
กินผักบ่ค่ะเต่าส่วนมาก อันเก่าก็ไม่เก็บออกให้เนาะ
เนี่ย เราป้อน
นี่แหละจ้ะวัดเดิมของปู่ท่าน เพิ่นเอาข้าวให้กิน ไก่แจ้น่ารักมากๆ หลายคักหลายแน่จ้ะ เต็มป่าตรงนี้เลยนะคะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากๆ จ้ะ อันนี้เป็นของปู่ศิลาบ้านเดิมของเดิมๆ ของท่านจ้ะ ทางออก แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่นี่แหละจ้ะ อยู่ที่นี่นะคะ ไปดูกระรอกค่ะ ดูกระรอก กระรอกกระแตอยู่นี่เบิดแหละจ้ะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์จ้ะ เย็นจ้ะ เย็นสบาย ป่าที่นี่นะคะ ไหนดูกระรอกสิคะ เจอหรือเปล่า ป่ายางจ้ะ เป็นตาเกิดเห็ดแต่คงไม่เกิดหรอก เพราะว่ามีไก่ ไก่เขาก็จะคุ้ย เกิดไม่ได้ เห็ดไม่มีสิทธิ์เกิดหรอกค่ะ ป่าตรงนี้ไม่มีสิทธิ์เกิดเห็ดนะคะ มีแต่ไก่แก่ ไก่แก้ทั้งนั้นเลย วัดเดิมๆ จ้ะ วัดเดิมของท่าน กระรอกขาว เห็นมาจ้ะ งอกๆ แงกๆ อยู่นาน กระรอกขาว มา มา รีบมา ไก่ นี่ทางออก กลับแล้วจ้า นี่วัดเดิมของท่านจ้ะ อันนี้วัดเดิมๆ นะจ๊ะ ของหลวงปู่ศิลาจ้ะ โอเคจ้า